สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะต่ายจะมาอัปเดตตัวปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่ได้ทำการหมักด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ นี่ค่ะคือขวดนี้เลยนะคะ ซึ่งขวดนี้นะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่ต่ายหมักโดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แต่ว่าต่ายได้อธิบายไปแล้วนะ ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ก็ทำการหมักโดยใช้น้ำตาลได้นะคะ เป็นน้ำตาลสีที่เอ่อเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แบบที่ไม่ขัดสีแบบนั้นนะคะ ก็จะดีหน่อยค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ ต่ายมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าจำได้นะคะ จะมีตัวปุ๋ยคอกที่เป็นแผ่นนะคะนี่ค่ะ อ่า เป็นแผ่นเจอแล้วนะคะ วันนั้นเนี่ยแข็งนะคะ บี้ไม่ได้เลย วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่ปุ๋ยคอกนะคะ เขาก็จะมีการย่อยสลายตัวเองนะคะ เมื่อเรานำไปใช้นะ ก็จะไม่เกิดการย่อยสลาย ไม่เกิดการหมักหมม ทำให้ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นระหว่างที่เราใส่รอบโคนต้นค่ะ ต่ายจึงแนะนำอยากจะให้ทุกคนนะคะ ทำการหมักปุ๋ยคอกก่อนนำไปใช้จะดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ต่ายก็หมักโดยใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ ซึ่งทำการผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นำน้ำเปล่าที่ผสมกับตัวนี้เนี่ยมาราดรดลงในปุ๋ยคอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดกระสอบไว้หมักไว้เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ตอนนี้นะคะ ครบระยะเวลาแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ นี่ตัวนี้เป็นก้อนแข็งๆนะคะก็ละเอียดขึ้นค่ะ มีหลายๆคนนะคะ ส่งคำถามมาบอกว่าตัวปุ๋ยคอกหมักเนี่ยหลังจากที่เราหมักแล้วนะคะ ก่อนนำไปใช้เนี่ยต้องตากแดดหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือไม่ต้องตากแดดค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มีความชื้นมากมายนะ นี่ เดี๋ยวต่ายจะให้ดู อ่ะ เพราะว่าตอนที่เราหมักเนี่ยเราก็ทำการวัดความชื้น ความชื้นอยู่ในระดับที่โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ไม่ติดมือนะคะ ร่วงหล่นแบบนี้เลยค่ะ นี่คือปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนำไปใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องตากแดดก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อ่า มีก้อนนะคะ ตัวที่เป็นก้อนแข็งๆเนี่ยก็จะไม่แข็งนะคะ บี้ได้ง่ายเลยนี่นะคะ ละเอียดมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะของปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่บี้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมีปุ๋ยคอกหมักนะนำไปใช้กับพืชผักนะคะ วิธีการใช้ค่ะทุกคนนำไปโรยรอบๆโคนต้นพืชต้นผักที่ปลูกได้เลยนะคะ ถ้าเป็นพืชแบบอย่างเช่นเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ เราก็โรยบางๆอะค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จับไปเลยทีละหนึ่งกำมือหรือสองกำมือนะคะ โรยบางๆให้ทั่วนะ รอบๆโคนต้นค่ะ ถ้าเป็นต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเปราะนะคะ หรือว่ามะเขือพวง หรือว่าจะเป็นต้นพริกนะคะ ก็จะให้โรยรอบๆโคนต้นดูตามระยะห่างของใบนะคะ อย่าติดโคนต้นจนเกินไป เราต้องโรยตามระยะที่รากฝอยเขาแผ่ออกมานะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวต่ายจะพาไปใส่ปุ๋ยกับต้นพริกต้นมะเขือนะคะ จะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะส่วนคลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าปุ๋ยคอกหมักของเรานะคะ หมักได้ เจ็ดถึงสิบ วัน สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องตากแดดก่อนนะนำไปใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะลองลองทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ